สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ พบกันช่วงบ่ายๆของวันที่ 7 สิงหาคม 2563 ค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆค่ะ แดดก็กำลังดีค่ะ วันนี้ทางร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็จะมานำเสนอรถค่ะ ว่ามีคันไหนที่ยังไม่ติดจองค่ะ ก็จะเป็นเหลือคันนี้เลยค่ะ Yanmar EF 393T เป็น Yanmar 39 แรงค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ค่ะ สวยๆเดิมๆเลย อันนี้สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานพวน CMT ค่ะ เป็นผานพวน 22 คูณ 6 ใบ CMT ค่ะ คันนี้ยางสวยค่ะ ยางดีสีเส้นเลยค่ะ ยางหน้าทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เหลือเต็มๆเลยค่ะ ยางหน้าใหม่ทั้งคู่เลยค่ะ ยางหลังก็ประมาณ 80% ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Yanmar 39 แรง ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ คันนี้ขายในราคา 270,000 บาทค่ะ 270,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานพวน CMT แท้ของ Yanmar เลยค่ะ คันนี้พร้อมใช้งานทันทีค่ะ ทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกกอง เช็คลูกหมากลูกปืนให้เรียบร้อยค่ะ ออกจากร้านพร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ คันนี้ใช้งานมาแล้ว 3,600 ชั่วโมงค่ะ 3,600 ชั่วโมง คันนี้จะเป็นรถบ้านเดิมๆค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนทันทีเลย เจ้าของเดิมใช้ปั่นฟางค่ะ ชั่วโมงก็เลยเยอะนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าสภาพตัวรถสภาพยางอะไรเนี่ยสวยค่ะ สภาพประมาณ 80% เลยค่ะ เดี๋ยวชมเครื่องยนต์ใกล้ๆกันเลยค่ะ สีน็อตก็ยังสวยๆอยู่เลยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ ยางดีค่ะ ยางใหม่เลย ยางหน้าใหม่ๆ ยางหลังก็ประมาณ 80% ค่ะ ชมใกล้ๆกันเลย ฝนตกค่ะ ก็เลย <laughs> รอดำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะสตาร์ทเครื่องให้ชมนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์เลยค่ะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ โทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ สวยค่ะ ผาน CMT ก็ใบเหลือเต็มเลยค่ะ PTO หมุนได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ทุกระบบเลย ทางร้านเช็คให้เรียบร้อยค่ะ ทางร้านส่งฟรีภายใน 200 กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ สามารถโทรสอบถามหรือว่าโทรสั่งจองออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาชมรถอยู่ไกลนะคะ ก็โทรสั่งจองได้ค่ะคันนี้มัดจำขั้นต่ำ 10,000 บาทค่ะ ก็ ให้สไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เก็บเงินหน้าบ้านได้เลยค่ะ ก็มีลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ไม่สะดวกมาชมรถ ก็ โอนจองออนไลน์ค่ะ ให้สไลด์ไปส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายเงินส่วนที่เหลือกับสไลด์ได้เลยค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะคันนี้ เป็นYanmar 39 แรงค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบค่ะ เป็นเกียร์ค่ะเคลื่อนที่พวงมาลัยนะคะคันนี้ สวยๆเดิมๆค่ะ หลังคาก็เดิมๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 098-2601158 ค่ะ ร้านรถไถมือสองสภาพดีเหล่านาดีขอนแก่นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหว้า อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็แวะชมแวะขับแวะเทสรถได้ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการ present รถไถYanmar 39 แรงเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะจองหรือว่า อยากได้นะคะ ก็โทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ